สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูในเดือนตุลาคม 2564 ครับก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ การโคจรยกย้ายราศีนะครับ ภาพรวมในเดือนตุลาคม 2564 แล้วก็เป็นเดือนที่ 10 แล้วนะครับ อีก 2 เดือนก็จะหมดปีฉลูนี้แล้วนะครับ การโคจรยกย้ายราศีภาพรวมคือ 6 ดวงครับ มากเลยในปีนี้สำหรับในปีนี้นะครับ มีดาวศุกร์นั้นย้ายราศี2รอบอีกแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดของตัวคุณเลยนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเอง ขณะนี้โคจรถอยหลังแล้วนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าข้ามราศีด้วยนะครับ ทั้งถอยหลังทั้งข้ามราศีด้วย ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 64 เป็นต้นมานะครับ นับไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นั่นเอง กินระยะเวลาประมาณอยู่ในราศีมังกรนะครับ ประมาณ 1 เดือนกับอีก 1 สัปดาห์เนาะ ก็ไม่นานครับ เพราะว่าปกติเขาโคจรถอยหลังเนี่ย 4 เดือนเลยทีเดียวเนาะ อันนี้ก็เดือนนิดๆเองนะครับ ก็ถือว่า แป๊บเดียวนะครับ ก็อดทนเอาใน ช่วงตุลาคมเนาะ เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังให้มากๆ เพราะว่าดาวเสื่อมหลายดวง 5 ดวงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวประจำตัวดาวพฤหัสบดีเนี่ยทั้งถอยหลังทั้งเป็นนิดแปลว่าอ่อนกำลังนะครับ กลุ่มกับดาวเสาร์ที่ถอยหลังเหมือนกันนะครับ 2 ดวงแล้วนะ 3 ดวงคือดาวศุกร์เป็นประ 4 อาทิตย์เป็นนิด 5 ดาวอังคารเป็นประ เห็นไหมครับ 5 ดวงเสื่อมหมดเลย ดังนั้นเนี่ยจึงต้องระมัดระวังพยายามคือคำพยากรณ์เนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมอีกที แต่ด้วยคำพยากรณ์โดยรวมแปลว่าคุณต้องอยู่ให้นิ่งๆมากที่สุด อย่าเพิ่งเริ่มทำอะไรใหม่ๆ การเซ็นสัญญา การค้ำประกัน การมีหุ้นส่วน การ ยืมเงินอะไรแบบเนี้ย อย่าเพิ่งทำในเดือนตุลาคมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะไม่งั้นคุณก็จะใดๆหรือลำไยนั่นเองเนาะ ขออภัยครับที่พูดภาษาวัยรุ่นเนาะ ก็หมายถึงว่าคุณจะต้องมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ เพราะว่าดาวชุมนุมกันในราศีตุล เล็งดาวฤตยูแปลว่าพลิกผันหมดเลยครับ คือคาดหวังอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ ผิดหวังหมด ดังนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าเป็นสล็อตเลยครับ อยู่เฉยๆเข้าไว้ดีที่สุด แล้วคุณจะไม่เจ็บตัว คือไม่ได้ไม่เสียดีกว่าขาดทุนอะไรประมาณนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่เสียหาย แล้วก็ไม่ขาดทุนด้วยเนาะ ประมาณนี้ ทีนี้ ดาวประจำตัวเนี่ย ถอยหลังแปลว่าคุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ หาประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น ผม บอกไปหลายคลิปแล้วว่าดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวเนี่ยหมายถึงการเรียนรู้ ดังนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตดีที่สุด ไม่ได้หมายถึงในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่หมายถึงการเรียนรู้ชีวิตนะครับ เรียนรู้พฤติกรรมมนุษย์เราด้วยกันนี่แหละนะครับ แล้วก็พยายาม เข้าคอร์สอบรมหรือไม่ต้องเดี๋ยวนี้มันแบบใน YouTube มีเยอะแยะมากมายในการเพิ่มศักยภาพของตัวเองและรวมถึง เขาเรียกว่าเสพข่าวในลักษณะของความเป็น เขาเรียกอะไร อนาคตคือหมายความว่าอะไรจะมาเทรนอะไรจะมาอะไรแบบนี้ครับเราจะไม่ตกยุคเพราะเนื่องจากคนดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประจำตัวไม่ว่าจะเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีเองตัวผมเนี่ยเป็นแล้วก็คนที่เกิดในราศีธนูและลัคนาธนูและราศีมีนลัคนามีน5จำพวกนี้นะครับต้องระมัดระวังพยายามเรียนรู้ให้มากเพราะคุณเป็นคนน้ำเต็มแก้ว บอกเลยอันนี้คือคำพยากรณ์ในพื้นดวงชะตาไม่ใช่ทุกคนแต่โดยส่วนรวมภาพใหญ่ๆเลยนะครับ 80-90% เลยทีเดียวนะครับที่จะเป็นพวกน้ำเต็มแก้วคือหมายความว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบ รู้แล้วรู้มากรู้พอแล้วไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาสั่งมาสอนอย่างเงี้ยครับจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าปิดกั้นความรู้ ก็คือน้ำเต็มแก้วเนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆไม่มีวันหมดเพราะว่าอย่าลืมว่าโลกมันวิวัฒนาการไปทุกวัน เรา น้ำเต็มแก้วก็แปลว่าหยุดอยู่กับที่อะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยเราต้องทำ ในลักษณะของดาวพฤหัสบดีที่เด่นไม่ใช่ลักษณะของดาวพฤหัสบดีที่ด้อยที่แปลว่าปิดตัวเองอยู่กับ ความเป็นตัวเองอ่ะเขาเรียกว่าพอมีภัยมีปัญหามาปุ๊บไม่อัปเดตไง ก็กลายเป็นว่าล้าหลังแล้วสุดท้ายก็ทุกข์ยากลำบากเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในทาง ทักษะเนาะ พฤหัสบดีอ่ะ จะมีดาวเสาร์เป็นกาลากินีหมายความว่ายึดมั่นถือมั่น การยึดติดการทำอะไรแบบคงเส้นคงวาตลอดเวลาเนี่ยทำอะไรก็ต้องเป็นแบบเป็นแผนเป็น รูปธรรมต้องอย่างนู้นอย่างนี้ต้องมีศีลธรรมกำกับต้องมีกฎระเบียบข้อบังคับเดินตามสเต็ปนู่นนี่นั่น1 2 3 4ขั้นตอนไปเลยคือมันเยอะมากนะครับ คนพฤหัสบดีเนี่ยเยอะมากจึงทำให้คนอื่นนะแบบเบื่อเอื่อมละอาอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าคือคนอื่นเขาคือใช้ชีวิตกับคนอื่นเขาค่อนข้างลำบาก ก็เลยกลายเป็นว่าผิดหวังก็ดาวศุกร์ก็เป็นหินะด้วยในทางเลข7ตัวเห็นไหมครับดังนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันทุกข์ง่ายคนพฤหัสบดีเพราะเรายึดมั่นถือมั่นในตัวเองอย่าโทษใครเลยครับอย่าโทษฟ้าโทษดินโทษดวงโทษ คนพยากรณ์โทษทุกอย่างแต่ลืมไปว่าตัวเองเป็นคนเลือกเองหรือเปล่าไม่มีใครเป็นคนเลือกให้คุณ อะไรแบบนี้ครับเราต้องโทษที่ตัวเองเนาะต้องหันไปดูตัวเองต้องหากระจกส่องตัวเองให้ได้ว่าเราคิดอะไรอยู่ตามความคิดและสติเราให้ทันนะครับแล้วเราจะสามารถเป็นคนที่ดวงดีได้ตลอดกาลและจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่โศกไม่เศร้านะครับ เพราะว่าคน ที่เกี่ยวข้องกับพฤหัสเนี่ยค่อนข้างที่จะอาภัพในเรื่องของความสุขความสมหวังนะเพราะดาวเสาร์ก็เป็นกาลากินีก็คือความเสื่อมนั่นแหละแล้วก็ดาวศุกร์ก็เป็นหินะอีกก็หมายถึงว่าผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความยึดติดนั่นเองอะไรประมาณนี้เนาะที่เรามาเริ่มต้นนะครับด้วยการโคจรยกย้ายราศีในเดือนตุลาคมให้เกร็ดให้เคล็ดไปก่อนเนาะทีนี้ ดวงแรกที่จะย้ายราศีนะครับก็คือดาวศุกร์ย้ายราศีวันที่3ตุลาคม64ได้ตำแหน่งประ ดาวศุกร์อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยอยู่ในเรือนอังคารเนาะก็มันเป็นเรือนคู่มิตรนะตอนแรกเนี่ยอ่อนกำลังเรื่องของการเงินและความรักเนี่ยต้องระวังเรื่องของการที่แบบ ถ้าเป็นความรักจะจากกัน ชั่วคราวนะครับ1เดือนนี้หมายความว่าไปไปมามาไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเป็น รูปธรรมอะไรแบบนี้ครับอาจจะมีลักษณะของอย่างเช่นตอนนี้โรคระบาดก็อาจจะมาขวางกั้นในการกักตัวในการอะไรแบบนี้นะครับใดๆนะครับก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ใดประมาณนี้ส่วนเรื่องของการเงินบ้างเป็นประหมายถึง อาจจะค่า หมายถึงว่าอาจจะมีรายได้มาเยอะนะครับแต่ค่าใช้จ่ายสูงก็หมายความว่าเก็บเงินไม่อยู่นั่นเองก็คือมาแล้วก็ไหลออกไปอะไรประมาณนี้เพราะประแปลว่า คนอื่นหรือเกี่ยวข้องกับคนอื่นคือไม่ใช่เงินเราเป็นเงินคนอื่นอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะถ่ายเทไปหาคนอื่นหมดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้จัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีก็แก้ได้ครับไม่ยาก ดาวอาทิตย์ย้ายราศีวันที่18ตุลาคม64ดวงที่2ได้ตำแหน่งนิดอ่อนกำลังในรอบ1ปีก็คือกำลังผลัดเปลี่ยนฤดูกาลเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ยังไม่หนาวนะแต่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับก็หมายความว่าอ่อนกำลังที่สุดเป็นช่วงปลดเกษียณทางราชการใครไม่ใช่รับราชการก็แล้วไปนะครับไม่ต้องสนใจ แต่ใครที่รับราชการแล้วอายุครบเนี่ยก็นั่นแหละนะครับทีนี้ ดาวอาทิตย์อยู่ในภพวินาศนะครับอย่าเด่นอย่าดังอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับแล้วจะรอดคือดาวตัวช่วยเราหายไปหนึ่งแล้วนะคือดาวประจำตัวอ่อนกำลังไม่พอดาวตัวช่วยหายอีกนะครับพระดาวอาทิตย์เนี่ยเดินไวทุกคือเดินทุกหนึ่งราศีต่อ1เดือนถูกไหมครับทุกเดือนเดินทุกเดือนเลยแล้วกลางเดือนด้วยดังนั้นเนี่ย ตัวช่วยคุณก็หมดไปอีกหนึ่งในเดือนนี้นะครับกลางเดือนแต่ช่วงแรกยังโอเคอยู่แต่พอมาเริ่ม18ตุลาคมจนถึงประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ยกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันก็จะอ่อนกำลังก็คือแบบว่าพึ่งใครไม่ค่อยได้ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าดาวประจำตัวก็เดินดีแล้วแหละนะครับในช่วงคือให้ระวังมากๆในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี่แหละนะครับจนถึงปลายเดือนเนี่ยคือช่วงที่จังหวะอ่อนบางที่สุดเพราะดาวคู่มิตรของคุณเองก็ไม่ได้ช่วยอะไรนั่นเองนะครับต่อไปคืออยากช่วยก็ช่วยไม่ได้นะมันนิดไงหมายถึงอ่อนกำลังมันน้อยอ่ะมันช่วยไม่ได้อะไรแบบนี้ครับอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ประมาณนี้นะต่อไปดาวอังคารย้ายราศีวันที่21ตุลาคม64เข้าสู่ราศีตุลเล็งดาวมฤตยูนะครับทั้งหมดเลย ดาวอังคารเป็นประแปลว่าการกระทำเนี่ยไม่ค่อยประติดประต่อไม่ค่อยจะขยันสักเท่าไหร่ บางทีขยันทำนะแต่ผลที่ได้ไปหาคนอื่นไม่ใช่เราแปลว่าเหนื่อยฟรีนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าเป็นสล็อตดีกว่า อยู่นิ่งๆเงียบๆไม่ต้องทำอะไรนะครับ พยายามแบบว่าให้มันหมดไปวันๆนะครับแต่เข้าใจอยู่ว่าการงานมันยังต้องทำเพราะไม่งั้นจะเอาเงินอะไรกินใช่ไหมครับอันนี้หมายความว่าพยายามอย่าทำอะไรเริ่มต้นใหม่อย่าลงทุนอย่าเซ็นค้ำประกันอย่ายืมเงินอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็น ถ้าใครตกงานก็คือดีไงก็คือแบบว่านิ่งๆไว้ก่อนสมัครไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งไปทำในช่วงนี้อะไรประมาณนี้ครับรอประมาณช่วงดาวพฤหัสบดีเดินดีก็คือ8พฤศจิกายนหรือจะให้ดีก็คือกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปก็ดีเพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์จะอ่อน ดีจากแต่มันก็ เข้าภพวินาศอยู่ดีเนาะก็ไม่เป็นไรก็ประมาณว่า8พฤศจิกายนก็โอเคละเนาะทีนี้ ดาวพุธนะครับดวงต่อไปดวงที่4ย้ายราศีวันที่30ตุลาคม64โอ้จนจะหมดเดือนอยู่แล้วนะครับดาวพุธเล็งกับดาวมฤตยูอีกนะครับชุมนุมกันเล็งกับดาวมฤตยูทั้งหมดหมายถึงพลิกผันเปลี่ยนแปลงดาวพุธดาวสื่อสารแห่ง การปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับก็หมายความว่า ใครมาพูดอะไร อย่าเพิ่งเชื่อ ฟังหูไว้หูแล้วก็พยายามเอาหารสองเข้าไว้อย่าเชื่อโดยเฉพาะ ผลประโยชน์เนี่ย มันไม่เข้าใครเอาใครมีคนมาเสนอนู่นนี่นั่นก็เอาอย่าลืมนะครับถูกหลอกได้ง่ายนะเพราะว่า ดาวอังคารหลอดแหละไม่จริงจัง การกระทำยังไม่จริงจังแล้วคำพูดมันจะจริงจังได้อย่างไรถูกไหมครับคือดาวทั้งสองดวงนี้โดนดาวมฤตยูเล็งก็หมายถึงว่าการกระทำเนี่ยก็ไม่แน่นอนการพูดก็ไม่แน่นอนก็กลายเป็นว่าโดนหลอกนั่นแหละนะครับแล้ว มันจะสัมพันธ์กับดาวราหูด้วยเพราะดาวศุกร์เนี่ย มันกุมอยู่นะครับก็กลายเป็นว่า คือดาวศุกร์ในเรือนอังคารดาวอังคารอยู่ในเรือนศุกร์มันสลับเรือนกันมันถึงกันนะครับแล้วก็ดาวราหูในเรือนศุกร์ในราศีพฤษภอีกก็กลายเป็นว่ามันเชื่อมเรือนกันถึงหมดเลยดังนั้นเนี่ยมันก็ยังต้องระวังอยู่อะไรประมาณนี้ด้วยการที่อาจเป็นคดีความอาจจะ มีการฟ้องร้องอะไรแบบนี้ครับเพราะดาวพุธเนี่ยมีปัญหา เล็งกับดาวมฤตยูนั่นเองก็เลยกลายเป็นว่าหลอกลวง แล้วก็ ทำอะไรด้วยความที่แบบว่าไม่จริงไม่จังมันก็หมิ่นเหม่กับการที่แบบ โมโหเลือดร้อนนะครับอะไรประมาณนี้และดาวอังคารกับดาวพุธกุมกันเนี่ยคู่วิวาทอีกต่างหากนะครับหมายความว่า พอมันโดนหลอกแล้วอ่ะ ก็เจ็บใจไงไม่ยอม ก็กลายเป็นว่าทะเลาะกันแล้วจบมันก็ดีไปแต่ถ้าไม่จบเนี่ยฟ้องร้องกันเกิดขึ้นก็เป็นคดีความไงอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยสูงสุดเป็นคดีความไม่ได้แปลว่าจะเป็นทุกคนนะครับยังไงเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของหลีกเลี่ยงในการปะทะคารมกัน ด้วยการที่แบบว่าอารมณ์ร้อนอะไรประมาณนี้เนาะก็ จะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาและดาวอาทิตย์ร่วมเนี่ยก็อุบัติเหตุอีกนะครับดีไม่ดีแบบว่าอารมณ์ขึ้นมากๆเนี่ยหยิบอุปกรณ์หยิบของแหลมคมเนี่ยมาทิ่มมาแทงกัน อ่ะ หยิบของมีคมหยิบปืนอะไรเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะเจอคนประเภทแบบโมโหร้ายอะครับ หน้ามืดตาบอดเนาะก็หลงผิดไปชั่วขณะ ก็กลายเป็นว่าทำลายร่างกายเราอีกอะไรแบบเนี้ยมันก็วุ่นวายไปใหญ่นะครับ ระมัดระวังดีๆ ในจุดนี้เพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเกาะกลุ่มกันมาตลอดตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วนะครับก็คือตั้งแต่เหตุการณ์ โรงงานระเบิดนะครับที่ไฟไหม้อ่ะใช่ไหมครับกิ่งแก้วอ่ะนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาเลยก็เกาะกลุ่มกันมาตลอดนะครับก็จะมีปัญหาแล้วก็มีพวกแบบ ประท้วงชุมนุมกันบนถนนเนี่ยตอนนี้ก็จะมีการปะทะกันเห็นไหมครับมีการเลือดตกยางออกมีการ ปะทะกันทุกสิ่งอย่างนี่แหละคือดาว2ดวงนี้คืออาทิตย์กับอังคารหมายถึงเลือดตกยางออกอันนี้ขอไม่เอี่ยวในเรื่องการเมืองแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่านี่แหละมันเห็นผลอย่างชัดเจนเลยนะครับเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็ระมัดระวังการขับรถขับราเนี่ย อุบัติเหตุเกิดขึ้นง่ายยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วยอาจจะถนนลื่นถนนแบบ ติด แบบเขาเรียกรถติดเนาะ มันก็การจราจรติดขัดบางคนโมโหก็ เลือดขึ้นหน้านู่นนี่นั่นก็ทำอะไรด้วยคำเสี่ยงแล้วมันก็เกิดเรื่องเกิดราวแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่โตจนไปถึงการเป็นคดีความอะไรประมาณนี้นะครับต่อไป ดาวเกตย้ายราศีวันที่30ตุลาคม64นะครับดวงที่5ในราศีเมถุนอันนี้ก็ ดีหน่อยนะครับเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเทพคุ้มครองนะครับเป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่า เล็งราศีเกิดเนาะก็จะวุ่นวายเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาหน่อยแต่ดาวเกตมะเร็งอย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า พยายามเข้าวัดสวดมนต์ไหว้พระวิปัสสนากรรมฐานต่างๆเนี่ย ดีหมดนะครับทำบุญสุนทานให้มาก เท่าที่จำเป็นเท่าที่ทำได้อย่าทำแล้วเดือดร้อนตัวเองนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นบาปแทนที่ทำบุญแล้วได้แถมบาปเนี่ยไม่เอาดีถ้างั้นไม่ทำดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยไม่ได้บุญแต่ก็ไม่ได้บาปมานะครับมันจะทุกข์ยิ่งกว่าเดิมเนาะ ดังนั้นเนี่ยคือแบบเขาเรียกว่า ไม่ทำก็ไม่เดือดร้อนแต่ถ้าทำเมื่อไหร่เนี่ย แล้วกรรมมันมาเนี่ยเขาเรียกว่าอกุศลกรรมเนี่ยทำให้เรานั้นยิ่งทุกข์ไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยทำบุญให้ถูกทางด้วยเนาะทำเท่าที่มีนะครับไม่เดือดร้อนและจิตกุศลด้วยต่อไปดาวศุกร์ดวงสุดท้ายนะครับย้ายราศีวันที่31ตุลาคม64ดวงสุดท้ายด้วยเข้าสู่ราศีธนูทับราศีเกิดได้ตำแหน่งมหาจักรอันเนี้ยเดี๋ยวยกยอดเป็นในเดือนหน้าแต่นำที่นิดหนึ่งตรงที่ว่า เงินไหลเวียนดีแต่ระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย control ไม่ได้นั่นเองนะครับยังไงก็ติดตามคำพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายน64ได้นะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณ